อะแดปเตอร์สำหรับต่อ ห่วงลากจูงต่างๆนะครับมันจะเป็นหัวบอลนะครับติดปลั๊กเพิ่มนะครับสำหรับตัวรถพ่วงที่เราต้องการจะต่อเนาะยิ่งใหญ่อลังการนะครับเครื่องยนต์เดิมๆ 2.0 ยกนะครับ 6 นิ้วเราใส่ไอ้แท่งเนี่ยตัวเดียวกับตัว Raptor เลยความนุ่มเพิ่มขึ้นเป็นคานเหล็กนะครับถามว่าแปลงไปขนาดนี้ระบบต่างๆยังอยู่ไหม feeling ตัวนี้นะครับล้อโตช่วงล่างยกสูงทุกอย่างทำใหม่ยังเบาอยู่ไหมนี่ครับเบาอยู่เห็นไหมตัวนี้ยก 7 นะครับที่บอกยก 7 เปิดให้ดูไฟก่อนเลยดีกว่า ขยายออกนะครับด้านข้างตีออกด้านข้างนะครับประมาณ 7-8 นิ้วแต่ว่าเรายังคงสเปคเครื่องคงเดิมหมดเลยนะครับเราเปลี่ยนแค่บอลผมชอบไฟตรงนี้นะดูไม่ธรรมดา สวัสดีครับผม Art Car Ranger นะผมก็วันนี้นะครับผมจะพามาดูรถนะครับที่ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ แต่ก่อนจะไปดูผมขออนุญาตฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับหรือถ้าใครอยากได้รถคอมเมนต์และหรือโทรมาได้เลยนะครับจัดให้แบบนี้หรือแบบไหนก็ได้เนาะ โอเคนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถยนต์รุ่น Wildtrak นะครับ Wildtrak ทำไมถึงหน้าตาเป็นแบบนี้ คันนี้นะครับทำการแปลงหน้าทั้งคันเลยแปลงทั้งคันเลยนะครับเป็นรุ่น Raptor นะครับเป็นตัว body ของ Raptor นะครับ F150R ตัวต่างประเทศนั่นเองนะครับ แต่ว่าเรายังคงสเปคเครื่องคงเดิมหมดเลยนะครับเราเปลี่ยนแค่ body นะครับแต่สิ่งที่ต่างจาก Raptor นะครับก็คือความสูงของคันนี้นะครับคันนี้ทำการยกสูงถึง 7 นิ้วนะครับหน้า 7 หลัง 6 นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันทีละส่วนเนาะ คันนี้นะครับ เฉพาะรุ่น Wildtrak นะครับสนนค่าตัวอยู่ที่ 1,031,000 1,314,000 บาทครับจำง่าย1314นะครับแล้วก็เติมศูนย์ไปเนาะ เครื่องยนต์เดิมๆ 2.0 นะครับ ไบเทอร์โบเกียร์ออโต้10 speed สำหรับตัว Wildtrak 4x4 นะครับจะเป็น 10 speed เนาะ แรงม้าอยู่ที่210 ม้านะครับแรงบิดอยู่ที่500 นิวตันเมตรบิดกันกระหน่ำนะครับอัตราเร่งถือว่าสุดยอดในรถกระบะนะครับยิ่งแต่งประมาณนี้แล้วน้ำหนักที่รับมานะครับอัตราเร่งต้องมีประมาณหนึ่งเลยนะครับ ถามว่าแปลงไปขนาดนี้ระบบต่างๆยังอยู่ไหมว่าจะเป็นกล้องมองรอบคันนะครับเรดาร์นะครับเตือนกันชนด้านหน้านะครับเบรกอัตโนมัติเวลาคนเดินผ่านหรือเราไม่ได้มองนั่นเองนะครับทุกอย่างอยู่ครบนะครับกล้องมองรอบคันอยู่ตรงนี้นะครับ เซนเซอร์ก็อยู่ของเขาตรงนี้นะครับด้านหน้านะครับตัวเตือนกันชน ป้องเบรกอัตโนมัตินะครับอยู่ข้างบนนะเป็นเรดาร์เนาะดูที่ชุดแต่งเลยดีกว่าด้านหน้า เอาที่กระจังหน้าก็เป็นตัว Raptor แล้วนะครับเป็น Raptor เลย ตัว F150R ตัวอเมริกาตัวออสเตรเลียนะครับ มีไฟตัวนี้สีส้มเป็น LED นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยเปิดให้ดูไฟก่อนเลยดีกว่า นี่ดูไฟกันไปเลย นะครับ นี่คือระบบไฟนะครับตัวนี้เป็นไฟนำเข้านะครับ มันมีอีกระบบหนึ่งนี้เป็นแค่ไฟคร่าวๆนะครับเดี๋ยวเราเต็มระบบเราต้องสตาร์ทนะฮะ ดู body ก่อนดีกว่า body ขยายออกนะครับด้านข้าง ตีออกด้านข้างนะครับประมาณ 7-8 นิ้วนะเพื่อให้มันได้รูปทรงนะครับซึ่งงานนี้เราทำการ หล่อขึ้นมาใหม่แล้วก็ปั้นออกมาเป็นชิ้นงานนี้นะครับซึ่งถอดตัวเดิมทิ้งไปเลยและใส่ตัวชิ้นงานตัวรูปทรงนี้เข้าไปเนาะฝากระโปรงดีกว่าฝากระโปรงก็เปลี่ยนใหม่ให้มันได้รูป ตามสเปคที่ลูกค้าอยากได้ตามสเปคตัว Raptor ก็คือเหมือนถอดมาจาก Raptor เลยนะ ฝากระโปรงครับเรียกว่าตัว Shelby นะไม่ได้ Shelby Mustang อะไรนะเป็น Shelby ของตัวนี้เนาะ มีรูระบายอากาศใช้งานได้จริงนะครับ นี่ตัวนี้ บ้า แล้วก็ใส่กันมาให้แล้วกันแมลงกันยุงไม่ได้นะครับแต่อาจจะกันแมลงตัวใหญ่ๆได้นะ มดก็เข้าได้นะครับแต่ไม่เป็นไรด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ดูล้อดีกว่า ก่อนดูล้อดูไฟนิดนึงดูไฟแบบเต็มๆนะครับ จะสตาร์ท ขึ้นไหมครับไฟ นี่ ครับซึ่งตัวไฟเนี่ย ตัวไฟของเขานะเป็นลูกแก้วนะครับเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะเป็นแบบลูกแก้วเลยเห็นปะ ใสมากนะครับส่วนด้านล่างก็เป็นไฟ สูงไฟสูงไฟต่ำไฟตัดหมอกก็มีอยู่นะครับตรงนี้ลองเปิดไฟสูงดู เห็นไหม นี่ครับไฟสูง จะเป็นประมาณนี้ครับมาเต็ม ทั้งหมด4ลูกนะครับ ผมชอบไฟตรงนี้นะดูไม่ธรรมดาดูสวยอ่ะเป็นสีไฟที่สวยมากนะครับ ขออนุญาตปิดไฟ นะครับ ดับเครื่อง นะ ไฟไปแล้วมาดูชุดล้อชุดช่วงล่างนะ ตัวนี้ยก7นะครับที่บอกยก7ทำอะไรทำยังไง อย่างแรกเลยเปลี่ยนโช้คนะครับเป็นโช้คคือมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะโช้คเดิมมันใช้ไม่ค่อยได้นะเราใส่เป็นโช้ค Profender นะครับ sub tank ปรับได้8ระดับและเปลี่ยนปีกนกนะครับแต่ว่าพอเรายก7แล้วเนี่ยที่สำคัญเลยคือ เราจะต้องใส่ตัวนี้นะ ไอตัวเนี้ยเป็นคานเหล็กนะครับเพื่อที่เสริม ความสูงนะถ้าไม่งั้นมันจะยกไม่ได้เนาะมันจะไม่สูงขนาดนี้นะครับ เรายก10ก็ได้แล้วก็ต่อคานขึ้นอีก นะประมาณนี้คร่าวๆซึ่งเปลี่ยนหลายอย่างนะครับทั้งลูกหมากกันโคลงนะตัวโช้คก็เป็น sub tank 8ระดับปรับได้นี่ตัวนี้นะครับตัวนี้คือ sub tank นะไม่ใช่กระบอกไนตรัสอะไรอย่างใดเนาะ อ่ะช่วงล่างประมาณนี้คร่าวๆแล้วคือจริงๆทำขนาดนี้ก็ต้องเปลี่ยนให้หมดอะเพราะ performance ที่มันดีนะครับ เพราะถ้าเราไปใส่เดิมๆอะมัน performance มันจะเสีย รถเดิมๆเขาเซ็ตมาค่าจากโรงงานใช้กับของโรงงานเนาะถ้าเราไปแต่งอะไรแล้วก็ควรเปลี่ยนนะครับ ขับดีครับปลอดภัย ล้อดีกว่า ล้อขอบ 20 ของ Exotic นะครับ ลาย ผมว่าลายนี้เห็นบ่อย แล้วก็สวย เพราะว่าส่วนมากก็จะใส่ลายนี้กันนะ Offset -44 นะครับ วัดจากตรงนี้นะ44 มิล ยางเป็นยางแอมนะครับ ยางเขาชื่อแอมนะ ยางเป็นสเปคยางนะครับ เป็น 37คูณ13.5 ขอบ 20 ใหญ่มากนุ่ม แต่ตัวนี้เป็นยาง MT Mud Terrain เนาะ เป็นยางลุยอาจจะขับไม่ดีเท่ายาง all terrain ครับ หรือยางถนนเรียบนะ ถ้าวิ่งบนถนนปกติทั่วไป ถ้าลูกค้าไม่ได้เอาไปลุยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่าอาจจะด้อยประสิทธิภาพไปนิดนึงเนาะ แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ แต่มันก็จะแลกกับนั่นแหละความขับสบาย หรืออาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับ ระบบเบรกตัวนี้เป็นดิสเบรก4ล้อ เป็นรุ่นท็อปแล้วก็ใส่ดิสเบรก4ล้อเข้าไป ตัวเบรกเป็นเบรกปั๊มเบรกไฟฟ้าใช่ไหมใช่ใช่แหละ เราไม่ได้เป็นไฮดรอลิกเราก็อัปเกรดมาเป็นไฟฟ้าแล้ว เด้อปีกนกครับปีกนกก็เปลี่ยนเป็น Profender นะครับนี่ Profender ขึ้นมาด้านบนดีกว่าดูแก้มเมื่อกี้พูดแก้มไปแล้วแต่อาจจะยังเห็นไม่ชัดเนาะแก้มแก้มนะครับ นี่คือแก้มที่ตีออกมานะครับเอามาด้านข้าง ตัดมาด้านข้างเลยดีกว่าครับคันนี้ใส่ชิ้นงานครับงานเหล็กเป็นของ Hamer ครับก็จะมีบันไดเหล็กตัวนี้เป็นงาน Hamer นะครับตัวนี้ยิงทรายมาเป็นรุ่นใหม่รุ่นนี้ยิงทรายนะครับเพื่อกันลื่นเวลาไปลุยมาแล้วมันเปียกน้ำนะครับรองเท้าเปียกเงี้ยเราก็ตรงนี้มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเนาะมีไฟใต้นี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องเปิดให้ดูทีหลัง อาจจะไม่เปิดแล้วกัน มาดูด้านบนดีกว่า ด้านบนคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้นะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แต่ว่าติดไปก่อนเนาะแล้วหลังคาทำสีดำนะครับ ของเดิมจะเป็นสีออกเงินเงินตัวนี้Wildtrak ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วทำสีเฉยๆใช้งานได้นะครับ จะไปติด rack หรือจะผูกอะไรได้หมดเลย ด้านหน้าทำช่วงล่างแล้วเนาะด้านท้ายก็ต้องทำแต่ว่าสเปคยางเหมือนกันนะครับดิสเบรกเหมือนกัน มาดูที่ช่วงล่างด้านหลังดีกว่า ตัวนี้นะครับเป็น Profender Sub Tank ปรับ 8 ระดับของเดิมนะครับ วางไขว้ของใหม่ใส่ไปก็ต้องวางไขว้เนาะตัวนี้เป็น monotube เป็นรุ่น OEM นะ แต่ยกสูงยังไงอะตัวนี้ทำการรองก้อนครับ เดี๋ยวให้ดูผมจะบอกว่าตัวนี้มีแหนบ 4 แผ่นนะครับ เอาไว้บรรทุกเนาะแต่ว่าเราลดจากเดิมไป 1 แผ่นครับจากรุ่นก่อนๆนะครับ เพื่อที่จะให้มีความนุ่มเพิ่มขึ้นลดน้ำหนักการบรรทุกกันเนาะแต่ว่าเพิ่มความนุ่ม เพราะว่าเน้นไปทางครอบครัว ก่อนจะไปด้านหลัง ดูนี่ก่อน roll bar roll bar ครับของเดิมเป็น sport bar แต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนเป็นเรียกว่าของ Hammer นะครับออกเสียงว่า Hammer นะครับรุ่น Warrior นะครับก็จะได้รูปทรงประมาณนี้สั้นๆนะครับ แต่สวยมีไฟ LED อยู่ด้านหลังนะครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านหลัง ซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยผมชอบไฟตรงนี้มากเลยเนี่ย ผมต้องเปิดให้ดูนะ
2 seconds later.
นี่มาไฟ ไฟตัวนี้สวยเหมือนให้ feel อารมณ์แบบเหมือนคริสตัลนะครับ เท่เนาะ ตัวนี้กันโคลนนะครับหรือเรียกว่าบังโคลนของ ARB นะครับติดเพิ่มมา ก็ใช้ได้นะครับเท่ดี ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่อีกแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นงานตัวเดียวกับตัว Raptor เลย ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับถอยป้องกันเตือนการชนด้านท้ายก็ยังมีเนาะเรดาร์อะไรต่างๆก็ใช้งานได้นะครับตัวไฟก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับและที่สำคัญตัว body ด้านท้ายเราก็ตีโป่งออกมาด้วยมันไม่ใช่ wide body อ่ะนะครับมันเป็น F150 body kit นี่ครับอีกชิ้นหนึ่งกันชนเหล็ก Hammer ตัวนี้ เป็นงาน Nova Series รุ่นยอดฮิตอีกแล้วนะครับมีห่วงแดงนะครับมี ไฟ ถอยเป็นแบบ LED นะครับส่องสว่างเหลือเกินนะครับมีไฟส่องป้ายทะเบียนนี่ครับไฟส่องป้ายทะเบียนเนาะตัวนี้เป็น อะแดปเตอร์สำหรับต่อห่วงลากจูงต่างๆนะครับมันจะเป็นหัวบอลนะครับติดปลั๊กเพิ่มนะครับสำหรับตัวรถพ่วงที่เราต้องการจะต่อเนาะ มาดูช่วงล่างดีกว่านี่มาเจาะลึกช่วงล่างกันนิดนึง มาส่องดูนะครับนี่เห็นไหม นี่เลยที่บอกว่ายกนะครับ6นิ้วเราใส่ไอ้แท่งเนี่ยนะครับเข้าไปเลย เสริมความสูงเนาะ วางไว้แบบนี้นะครับนี่ตัวท่อก็อยู่ตรงนี้ นะกระบอกโช้คก็อยู่ตรงนั้นนะครับมีตัวรองกันกระแทกโช้คด้วยนะครับยังอยู่เหมือนเดิม นะแต่ผมว่าลูกค้าที่ซื้อไปก็ไม่ได้ไปบรรทุกอะไรหรอกนะครับเพราะว่าน่าจะขนขึ้นไม่ค่อยไหวรถสูงนะครับ ฝากระบะตัวนี้เปลี่ยนใหม่เนาะแต่ว่ามีโลโก้ฟอร์ดอยู่เหมือนเดิมนะครับกล้องมองรอบคันก็ยังมีนะครับตัวนี้เนาะตัวหนังสือนูน F150 ติดเพิ่มนะครับและคำว่า Raptor ตัวนี้ เบิกใหม่ของแท้ศูนย์นะครับ สวยๆแบบนี้เลยฝาท้ายดีกว่าอ่ะนี่ดีกว่าบางรุ่นอาจจะไม่มีตรงนี้นะครับ ตัวนี้เอาไว้ล็อกฝาท้ายนะอย่างเวลาเราไม่ได้ล็อกอะแล้วเด็กมาเปิดอะมันจะร่วงใส่หัวเด็กเนาะซึ่งเราปลอดภัยไว้ก่อนแล้วก็ล็อกไปเลยนะครับ จากกุญแจรถไฟเบรกดวงที่3อย่างนี้ เปิดให้ดู ฝาท้ายของ Wildtrak เป็น Easy Lift นะครับมีตัวผ่อนแรง ก็น้ำหนักเบาถึงแม้ว่าเราจะแปลงไปแล้วนะแต่เราไม่ได้แปลงฝาท้ายอะไรมากมาย มิติกระบะ 1.5 เมตรนะครับสามารถวางไม้พาเลทได้ขนาดมาตรฐาน และที่สำคัญ แผ่น liner ตัว liner นะครับ เรียบ ไม่ได้เหมือนกระบะทั่วๆไปตัวนี้ออกแบบมาเฉพาะรุ่น Wildtrak นะครับ และนี่ดูตรงนี้ดีกว่ามีปลั๊กไฟนะครับ ปลั๊กไฟและช่อง power outlet นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับ นี่นะครับแบบนี้ นี่ตัวนี้เป็นปลั๊กไฟนะครับ ซึ่งในตัวปลั๊กไฟเนี่ยต้องสตาร์ทรถนะครับถึงใช้งานได้เนาะ ตัวจับชิ้นงานมีอยู่นะครับ ไม่หายไปไหน ย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึงผมลืมให้ดู ผมพูดไปตลอดเลยว่ากล้องรอบคันกล้องรอบคันแต่ว่าไม่เห็นสักทีเห็นแค่ข้างหน้าข้างหลังนี่นะครับกล้องรอบคันอยู่ตรงนี้นะมีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะครับอย่างนี้เลย กระจกเป็น ปรับพับไฟฟ้านะครับไปดูภายในดีกว่า ภายในเบาะไฟฟ้านะครับเป็นเบาะหนังสไตล์ Wildtrak ก็คือเดินได้สีส้มนะครับเบาะไฟฟ้าปรับ 8 ทิศทางเดินหน้าถอยหลังขึ้นลงพนักพิงนะครับแล้วมีตัวดันหลังด้วยนี่ใครชอบนูนๆก็ปรับได้นะครับ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับแบบนี้ push start นะครับตรงนี้แผงประตูทั่วๆไปครับเหมือนของ Wildtrak ทั่วๆไปไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนะครับระบบไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าออโต้ไฟหรี่ไฟสูงไฟต่ำปรับได้จากตรงนี้หมดเลยนะครับตรงนี้เป็น เดี๋ยวผมปรับให้ดูแล้วกันนะนี่เพิ่มความสว่างหน้าจอ ครับ นี่นะดูนะลดความสว่างออกไป บ้ามันก็จะมืดๆลงนิดนึงนะครับนี่เห็นไหมมืดแล้ว เวลาเราขับกลางคืนเนี่ยไม่อยากให้มันแยงตาเราก็ลดเอานะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะเบาๆเบามากแต่ feeling ตัวนี้นะครับล้อโตล้อโตช่วงล่างยกสูงทุกอย่างทำใหม่ยังเบาอยู่ไหมนี่ครับเบาอยู่เห็นไหม นี่ใช้นิ้วเดียวนะครับในการควงได้ ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะหนัก แต่ว่ามันจะหนักขึ้นตามความเร็วรถนะครับเราขับเร็วมันก็จะหนักนะครับ นี่ตัวนี้ซึ่งเป็น Wildtrak แล้วตัวท็อปนะครับก็จะมีพวกระบบต่างๆมากมายระบบช่วยการขับขี่นะครับ พวก Adaptive Cruise Control นะครับ Stop and Go จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับระบบเบรกนะครับแล้วตัวนี้คือมีระบบเขาเรียกว่าเบรกไฟฟ้านะครับมาพร้อมกับ Auto Brake Hold เนาะและที่สำคัญเป็นขับ 4 ก็ต้องมีโหมดการขับเคลื่อนนะครับ4ล้อถ้าเราต้องการขับแบบไหนแล้วก็ได้เลยนะครับก็จะเป็นขับ 2 ขับ 4 นะครับหรือว่าขับ 4 บนทางลาดชันแล้วก็ตัว L นี่ครับ 4L เนาะเราไปดูดีกว่าโหมด 6 โหมดนะครับมีโหมดอะไรบ้างโหมดประหยัดนะครับจริงๆมันมีเริ่มมาที่โหมด normal เนาะไปโหมด normal ก่อนค่อยๆหมุนนะครับอย่าหมุนปุ๊บปับปุ๊บปับ นี่เริ่มที่โหมดปกตินะครับ ไปที่โหมดประหยัด โหมดรับพ่วง นะ โหมดถนนลื่นนะ โหมดโคลนและสุดท้ายโหมดทราย นะครับโหมดแต่ละโหมดก็จะบอกนะครับว่าเราจะทำยังไงถึงจะใช้งานได้เนาะหน้าจอ 12 นิ้วมีกล้องขึ้นตรงนี้นะครับกล้อง รองรับ Apple CarPlay Android Auto และมีแอร์แยกซ้ายขวาตรงนี้นะครับ Wireless Charge อยู่ตรงนี้ และมีช่องใส่เฟรนช์ฟรายช่องใส่เฟรนช์ฟรายนะครับ จริงๆใส่อะไรก็ได้แหละที่มันใส่ได้นะ โอเค ดูเบาะหลังกันนิดนึง
2 seconds later.
ในตัว Wildtrak นะครับ นอกจากจะมีแอร์ แล้วยังมีปลั๊กไฟตรงนี้นะครับ นี่สามารถเสียบไฟนะครับทำงานเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กได้หรือจะชาร์จแบตก็ได้นะครับ แอร์หลังก็มีมาให้นะครับ และที่ขาดไม่ได้ เห็นไหม ISOFIX นะครับ ตัวยึดเบาะเด็ก เสริมความปลอดภัยนะครับ รถครอบครัวเราก็ต้องมีเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะที่ใช้งานแล้วยังก็ต้องเป็นรถครอบครัวได้ด้วยนะครับ ใช้งานทุกอย่างได้ในคันเดียว นิดนึงไฟส่อง ตรงใต้กระจกมองข้างนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย มีลูกค้าเคลมมาแล้วว่าสว่างมาก สว่างจริงๆ สว่างเกิน แต่ว่าก็มีไว้ใช้เนาะโอเคครับ ลูกค้านะครับ สนใจนะครับ อยากแต่งแบบนี้นะครับ หรืออยากสอบถามข้อมูลก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์ 099-194-8691 นะครับผม Art Car Ranger หรือจะ inbox เข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ หรือจะคอมเมนต์ YouTube มาก็ได้ เดี๋ยวผมตอบนะ ถ้าเห็นแต่ถ้าอยากให้เร็วโทรมาดีกว่านะครับ พร้อมรับสายตลอดเวลา โอเค เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวคันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Presented by Art Car Ranger.